สินค้าของคุณพี่คือตัวนี้ถูกต้องไหมครับ กล่องสีแดงๆแบบนี้น้ำทับทิมบีลีฟแน่นอนเลยครับ ตัวนี้นะครับช่วยทำให้อิ่มไวขึ้น อิ่มนานขึ้น แก้ปัญหาทานจุกจิก ใครที่มีปัญหาโยโย่นะครับ ใครที่มีปัญหาดื้อยา ตัวนี้เลยครับวันละซองก่อนอาหารเช้า ห้า นาที ตัวนี้ดีมากๆเลยหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับบรรจุอยู่ที่ สิบ ซองครับ ทานได้ สิบ วันเลยนะครับ คุ้มมากๆ น้ำหนักลงตั้งแต่กล่องแรกเลยครับ สองถึงสาม โล บางคนลดได้มากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการทานและแต่ละคนในการเผาผลาญนะครับ แต่แนะนำเลยครับว่าตัวนี้ลดได้จริง เห็นผลจริงแน่นอนครับ ที่การชงของเราง่ายมากๆเลยครับ แค่เรามีน้ำเปล่า มีแก้วเปล่านะครับ แล้วก็มีน้ำทับทิมหนึ่งซองแค่นั้นเองครับ เรามาชงทานกันดีกว่า เพียงแค่คุณพี่นะครับ เทน้ำเปล่าลงไป เทลงไปสักครึ่งแก้วก่อนนะ เทไปเสร็จนะครับ เราฉีกเจ้าน้ำทับทิมก็ได้ หรือว่าเราจะใช้กรรไกรตัดเพื่อความสวยงามได้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ พอเราฉีกเสร็จนะครับ เราเทลงไปเลย เทในลงไปในซองได้เลยครับ เห็นไหมครับ ผงน้ำทับทิมนะครับ จะละลายเร็วมากๆเลย เราแค่คนนิดหน่อยครับ น้ำทับทิมก็ละลายแล้ว แต่ถ้าใครอยากทานกับน้ำเย็น ทานแบบอร่อยๆ สามารถเติมน้ำแข็งลงไปทานก่อนอาหารได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าใครชอบทานกับน้ำอุณหภูมิห้อง สามารถทานได้ทันทีเลยครับ นี่เรามาทานพร้อมกันเลยนะครับ ตัวน้ำทับทิมนะครับ รสชาติดีไม่เฝื่อน หอมอร่อย ทานง่ายมากๆ วันละหนึ่งซองก่อนอาหาร ห้า นาที รับประกันครับ ตั้งแต่กล่องแรกน้ำหนักเริ่มลดแน่นอน ใครที่สนใจที่เป็นลูกค้าประจำแล้วอยากทานอีกซื้อซ้ำอีก โทรหาเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ครับ เอ็มมีบริการฟรีค่าจัดส่งให้สำหรับลูกค้าคนพิเศษแบบคุณพี่เลยนะครับ